มารับรางวัล
รับรางวัล
ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ใช่ครับวันนี้ ได้รับรางวัล Thailand Global Star ครับก็เป็นเหมือนจะเป็นครั้งแรกด้วยที่ทาง GQ มอบรางวัลนี้ให้กับ ให้ในงาน GQ Thailand ครับผมก็ดีใจมากๆครับรู้สึกได้รับเกียรติสุดๆเลยเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ
ช่วงนี้เหมือนเดินสายรับรางวัลอะไรค่อนข้างจะเยอะเนาะสำหรับไบร์ท
ใช่ครับใช่ครับเดือนที่แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดเดือนที่แล้วน่าจะ3รางวัลเดือนนี้ก็อันนี้เป็นรางวัลอีกรางวัลหนึ่งที่รับในประเทศไทยครับ
ครับ
ก็ ดีใจแหละผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนอีกเขาเรียกมันเป็นเหมือนกำลังใจแล้วกันเป็นกำลังใจที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคงานที่เราทำเนี่ยมันมีคนมองเห็นแล้วมันได้รับการยอมรับแล้วมันก็มีเหมือนเขาเรียกอะไรอะเหมือนเป็นอีกหนึ่งเครื่องเตือนใจด้วยให้เราเหมือนแบบตั้งใจทำงานเพื่อจะได้ไปมอบความสุขให้กับผู้คนครับ
เขาบอกว่าตอนนี้เราเดินสายรับรางวัลเลยไบร์ท
ครับ อ่ะแล้วขอโทษครับผม
เดิน
เดินสายรับ
ไป
สายรับรางวัล
รางวัลทั้งในประเทศและต่างประเทศ
อ่า ก็ดีใจครับดีใจอย่างที่บอกคือ เขา เรียกว่าอะไรเขาให้เกียรติให้รางวัลเราก็อยากไปแล้วก็อยากรับรางวัลครับจริงๆทุกๆรางวัลที่มีโอกาสได้รับมาก่อนหน้านี้ด้วยผมก็อยากไปรับรางวัลด้วยตัวเองตลอดแต่ว่าปีนี้ก็เหมือนเป็นปีที่ผมแบบจัดการกับคิวตัวเองได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยมีโอกาสได้มาร่วมงานรับรางวัลมากขึ้นครับ
ครับ
เหมือนแฟนๆเหมือนทำแบบตู้ให้
ครับ
รางวัลเราอ่ะใส่เอารางวัลเราอ่ะไปใส่ในตู้คือเติมเต็ม
มาใส่ตู้เป็นให้
อ๋อ <laughs> ใช่ผมไปกดไลค์มาเหมือนกันผมรู้สึกว่าแบบเออแบบเขาเรียกว่าอะไรอะตัวผมเองคือเดี๋ยวที่บ้านอะไรเงี้ยหรือว่าแบบที่ออฟฟิศก็ตามเดี๋ยวผมก็คงจะหามุมที่แบบวางรางวัลที่มันแบบน่าภูมิใจพวกนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาทำเป็นกราฟิกให้ก่อนก็ดูเป็นไอเดียดีครับ
แล้วนะไบร์ท ของจริงเต็มตู้หรือยัง
เต็มตู้ไหมไบร์ท
ตอนนี้ยังไม่มีตู้ครับตอนนี้ทำอยู่ครับตอนนี้ทำตู้อยู่แต่รางวัลเราเก็บไว้เป็นอย่างดีครับผม
ต้องทำตู้ใหญ่ขนาดไหนอะไบร์ทถ้าเดินสายรับรางวัลเยอะขนาดนี้
<laughs> ผมว่าถ้าอาจจะมีที่บ้านตู้หนึ่งที่ออฟฟิศตู้หนึ่งอะไรเงี้ยน่าจะโอเคครับ
แล้วแบบวันนี้เรื่องน่ายินดีได้รับรางวัลแล้วอ่ะ
ครับ
ปีนี้จะให้รางวัลอะไรตัวเองบ้างไหมเอ่ย
จริงๆปีนี้ให้รางวัลตัวเองไปแล้วครับจริงๆก็ก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสเหมือนซื้อรถยนต์คันใหม่ให้ตัวเองคือไม่ได้ซื้อรถยนต์ให้ตัวเองนานมากแล้วซื้อคันแรกนี่คือเมื่อประมาณแบบ ปีหนึ่งเลยอะประมาณแบบ5-6 ปีที่แล้วแล้วปีนี้ก็เหมือนได้ซื้อคันใหม่ให้ตัวเองก็รู้สึกว่านั่นเป็นรางวัลให้ตัวเองด้วยแล้วก็เหมือนเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองไปด้วยแหละครับ
เป็นของขวัญที่ใหญ่ที่สุดเลยหรือเปล่า
มันเป็นรางวัลชิ้นใหญ่ใช่ <chuckles> ชิ้นใหญ่ใช้ได้เหมือนกัน <chuckles>
ชิ้นใหญ่ครับ ใหญ่ประมาณนึงก็ฟรีไปเหมือนกันแต่ว่า
อ่า
ก็ต้องตั้งใจทำงานต่อครับติดต่องานได้ครับ
ติดต่องานได้ <laughs> ติดต่องานได้ว่ะ
แล้วปีหน้าล่ะไบร์ท
พี่ไบร์ทปีหน้าวางแผนอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ปีหน้าใช่ไหมครับปีหน้าตอนนี้ก็จริงๆค่อนข้างแน่นๆเลยครับจริงๆปีหน้ามันก็มีเรื่องของผลงานเพลงที่เราได้วางไว้แล้วด้วยเดี๋ยวจะเป็นเรื่องของทัวร์ fan meeting ด้วยแล้วก็เดี๋ยวน่าจะมีคิดว่าปีหน้าสำหรับคนที่คิดถึงผลงานการแสดงก็คิดว่าน่าจะมีผลงานที่จะถ่ายทำในปีหน้าให้ได้ดูกันแต่คงจะแบบถ่ายปีหน้าคงจะได้ดูปี25อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
จะถัดไปอีก
ใช่ใช่
ก็คือเป็นอีกข้ามปีเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับก็จริงๆปี25ก็มีบางงานที่เริ่มคุยกันแล้วเหมือนกันครับ แต่ว่าก็เหมือนเป็นงานที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมตื่นเต้นที่จะทำและน่าสนุกมากๆมีงานทั้งในไทยและก็งานที่ทำกับต่างประเทศด้วยครับ
แล้วปีหน้าบินเยอะไหมคะไบร์ท
เยอะครับคิดว่าเยอะกว่าปีนี้ครับจากที่เห็นแบบตารางหรือว่าเห็นคิวแล้วอะไรเงี้ยคิดว่าปีหน้าน่าจะแบบมีโอกาสได้ไปทัวร์หลายๆที่เลยแล้วก็จริงๆถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองไปทัวร์ที่ที่มันแบบอาจจะไกลออกจากนอกเอเชียไปด้วยอะไรเงี้ยครับกำลังมองหาโอกาสอยู่ครับ
โอ้
แสดงว่าปีหน้าก็คือทุ่มเทกับการทำงานอีกเช่นเคย
เช่นกันครับปีหน้าครับก็เรื่องการทำงานเราเต็มที่อยู่แล้วเป็นช่วงเวลาของการทำงานครับอายุ 26 เนาะแต่ว่าก็คิดว่าปีหน้าก็คาดหวังเหมือนกันว่าจะมีเวลาที่จะได้กลับมาดูแลเหมือนรูปร่างหรือว่ามีเวลาให้กับการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬามากขึ้นรู้สึกห่างเหินจาก กีฬาเหลือเกินอยากกลับไปเตะบอลอยากกลับไปต่อยมวยเยอะๆอะไรเงี้ย
ก็วันก่อนเราก็ไปเตะบอลกับเพื่อนมาเพื่อนกราฟ
อ่าครับ
โอ้โหหอบเลยครับผมลง3 นาทีแล้วผมก็มานั่งแล้วผมก็
เปลี่ยนตัวบ่อยมาก
เปลี่ยนตัวบ่อยมากใช่ครับ
บ่อยมาก
ไหวแค่นั้นครับช่วงนี้เดี๋ยวจะกลับมาครับเดี๋ยวไบร์ทจะกลับมาแน่นอนครับไบร์ทที่เป็นนักกีฬาครับตอนนี้ไบร์ทเป็นนัก
นะ
ทำงาน
เออ
เออ
อืม
ครับ
เราก็แบบอ่าน part คอนเสิร์ตด้วยเราก็ตามใจเพื่อนเราน่าดูเหมือนกันนะเลือกเพลง
ใช่ครับ ใช่ใช่ตามใจเลยครับคือเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นงานของเขาเป็นวันเกิดเขาอะไรเงี้ยเราก็อยากจะง่ายๆเราอยากจะไปช่วยเขาอยากจะไป เหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะไปสร้างความสุขให้เขาแล้วก็แฟนๆของเขาอะไรเงี้ยครับก็ตามใจครับตามใจเพื่อนมากๆครับ
จริงๆเหมือนชิวๆพักผ่อนหรือว่ายิ่งแบบว่างานหนักเลยที่ไปงานนี้มา
ครับ ก็ไม่หนักนะครับผมว่าผมชอบร้องมาทำเพลงแหละครับก็ไปร้องเพลงก็มีความสุขดีแฟนๆกลับก็น่ารักให้การตอบรับดีแล้วก็จริงๆการไปเตะบอลกับเพื่อนๆก็
อ่า
เขาเรียกอะไรมันไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นมันเป็นเหมือนแบบกระชับมิตรมากกว่าก็ทุกคนก็เหมือนมา enjoy กันไม่ได้มีใครแบบโอ้โหวิ่งไล่จริงจังกันคือเตะกัน15กี่นาทีนะ30นาทีไม่มีการฟาวล์กันเกิดขึ้นเลย
30 นาที ใช่
นะครับทุกคนเล่นกันแบบว่ามิตรภาพสุดๆครับ
อ่าเออเออ
แล้วอย่างงานไบร์ทจะชวนกลับมาปะคะ
ครับเดี๋ยวต้องรอดูครับ
นี
อันนี้คือ่แสดงว่ามีแววไม่ได้
มีแววหรือเปล่านะ
แต่ว่าสนุกสนุกแน่นอนครับงานผมก็คือเขาเรียกอะไรตอนนี้เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ซ้อมดนตรีเราซ้อมดนตรีกันหนักมากเราซ้อมโชว์หนักมากอะไรเงี้ยเราคิดว่าทุกคนน่าจะมีความสุขกันในงาน
ขายขายขายแล้วขายแล้ว ขายแล้ว อ่า
fan meeting นี้แน่นอนครับ
มันจะเป็น feel แบบไหนคะไบร์ท
เออ
เป็นจริงๆชื่องาน Home Party ครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็จะมีความอบอุ่นสบายๆแล้วก็จริงๆผมรู้สึกว่าทุกคนน่าจะเขาเรียกว่าอะไรเหมือนว่า สำหรับงานนี้น่าจะได้เห็นอะไรที่เหมือนไม่ค่อยได้เห็นที่อื่นอีกหลายๆอย่างเหมือนกันครับ
เช่นอะไรนะคะ
ก็ต้องไปรอดูครับ
เออ spoil ได้ไหม
เออ
เกสเกิร์ล spoil
มี guest แน่นอนครับมี guest หลายคนครับ
เราจะชวนกราฟไปไหมชวนเขาคืนไหมทีนี้
เพิ่งจะถามเมื่อกี้เอง
เขาพูดไปแล้วไง
เออ
งอแงแล้ว
รอ
ยังไม่ได้ดูจบวันนั้นใครชนะ
นอกจากกลัฟแล้วจะมีใครที่แบบ
ต่อ
เออ
เซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย
มีคนที่จริงๆมี guest ที่ไม่เคยร่วมขึ้นเวทีกับผมมาก่อน
อ่
แล้ว
ครับเดี๋ยวลองดูกัน
า
แต่ว่าเคยร่วมงาน
ไม่แน่ใจ
อัน
มี guest ผู้หญิงไหมคะ
guest ผู้หญิงมีครับ
เออ
แต่รอดู
<laughs> เป็นพี่เบลหรือเปล่านะ
เป็นพี่เบลหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันครับ
นี
คาดหวังไว้แล้ว
แต่ว่ามันก็จะอยู่ในคอนเซ็ปต์
่
home party แน่นอนครับเดี๋ยวรอดูครับ
อ่าแล้วมีธีมไหมอ่ะมีแบบว่าอยากให้แฟนๆแบบธีมไหนอ่ะเออ
การแต่งตัวเหรอ จริงๆผมว่าพอเป็นงาน home party ก็ไม่อาจจะไม่ได้ต้องแบบอะไรที่มันยุ่งยากมากมายก็คิดซะว่าได้ชุดนอนก็ได้ไม่ติดเลยครับผม happy ครับอยากเห็นเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็ต้องมาด้วยเสื้อแอสโทรสิ
<laughs> ได้เลยครับแชร์โต้ก็ดีครับ
พี่ไบร์ทมีแผนจะแบบอยากจะไปแบบว่าดูบอลอังกฤษบ้างไหม
เออ
อ๋อก็จริงๆถ้าเกิดว่าผมมีโอกาสเขาเรียกอะไรอ่ะถ้าเกิดว่าช่วงที่ไป คืออาศัยช่วงที่ Burberry เขาชวนไปดู London Fashion Week ครับถ้าเกิดมีเวลาก็เดี๋ยวก็จะไปดูบอลแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มี plan ว่าแบบจะไปเที่ยวเองจริงจังขนาดนั้นเพราะว่าปีหน้าก็
อ่า
จริงๆมีถามที่เหมือนกันว่าแบบผมสามารถแบบหายไปสัก10 วันไปไกลๆได้ไหมอะไรเงี้ยแต่เขาอ๋อไม่มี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 ใช่ใช่
เพราะเราตั้งใจทำงาน
ใช่ครับ
ได้มากสุดกี่วัน
ผมไม่รู้เลยแต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวมกรานี้ก็อาจจะมีแบบไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยแต่ต่างประเทศอาจจะยังยากอยู่ครับเพราะงานค่อนข้างแน่น
แต่ถ้าสมมติว่าไปงานแล้วมีโอกาสแวบก็จะแวบไปใช่ไหมคะ
อะไรอย่างนั้นใช่ใช่เราอาศัยเที่ยวตอนทำงานมากกว่าครับเหมือนเนี่ยปีล่าสุดก็ที่ได้พาแม่เที่ยวก็ต้องขอบคุณงานทุกๆงานที่ให้ผมได้ไปต่างประเทศผมก็พาแม่ไปเที่ยวด้วยกันครับ
อ่าโอเค
ขอบคุณมากครับ
อ่าไบรท์เป็นตัวแทนอวยพรปีใหม่ไปเลย
ปะ
ขอได้เลยครับ
ทีเดียวลูกอ่ะ
ครับผมก็
ห้าสี่สามสองอ่ะไปจ้าอวยพรปีใหม่จ้า
ครับผม Merry Christmas and Happy New Year นะครับสำหรับช่วงเทศกาล festive แบบนี้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนที่ไปเที่ยวนะครับขอให้ทุกคนไม่ประมาทในการเดินทางนะครับเดินทางปลอดภัยครับผมหรือว่าถ้าอยู่ที่บ้านขอให้ทุกคนมีความสุขอยู่กับครอบครัวที่บ้านครับแล้วก็ในปีหน้านะครับ 2567 ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ใครที่อยากที่จะทำอะไรสำเร็จในปีหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามขอให้ทุกคนสำเร็จทุกๆอย่างที่คาดหวังกันไว้เลยครับแล้วก็ขอให้เป็นปีที่เขาเรียก the best ever ของทุกคนเลยสำหรับปีหน้าครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ต
Welcome to Star Society.